สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเช้านี้ครับผม เช้าวันเสาร์สบายๆนะครับผม ช่วงนี้ช่วงมรสุมฝนตกชุกนะครับผม ทุกพื้นที่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าฝนจะตกทุกวันในแต่ละภูมิภาคช่วงนี้ครับ บางพื้นที่มีน้ำท่วมขังก็ขอให้ระมัดระวังและก็ ดูแลทรัพย์สินที่มีค่าของท่านเก็บไว้ในที่สูงนะครับผมก็ว่ากันไปในส่วนของเรื่องมรสุมนะครับผมอ่ะ เรื่องของการออกกำลังกายท่าง่ายๆครับ น้ำสองขวดนะครับนี่นะครับ นะครับท่าง่ายๆนะครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆ นะครับ ขยับเข้าขยับออกนะครับ ทำนานๆเข้าก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับนะครับ นะครับ ให้กำลังแขน ให้ความแข็งแรง เหมือนกันครับนะครับขอให้เราขยันทำทุกวัน ทำเป็นประจำนะครับ ผมเชื่อเลยเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่า สรีระร่างกายของท่านสุขภาพของท่าน จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี นะครับนะครับในท่าที่หนึ่งนะครับพอทำท่านี้เสร็จนะครับก็ต่อด้วยท่านี้ครับ สลับขึ้นอย่างนี้บ้างอย่างนี้ครับ ทำอย่างละสิบยกหรือกี่ยกก็ได้นะครับยกละสิบครั้งความหมายกำลังจะพูดอย่างนั้นนะครับยกละสิบครั้งยกละยี่สิบครั้งหรือทำเท่าที่เราเหนื่อยครับเราเหนื่อย ทำได้เท่าไหร่เราเหนื่อยเมื่อไหร่แล้วก็หยุดพักนะครับในยกนั้นๆแล้วก็ไปต่อยกหนึ่งนะครับออกกำลังกายไม่ว่าจะท่วงท่าใดก็แล้วแต่ ผมจะพูดเป็นประจำและพูดเสมอว่า ทำเท่าที่เราทำได้ ทำเท่าที่เราทำไหว ทำเท่าที่เราเหนื่อย อย่าให้เหนื่อยจนเกินกำลังตัวเอง ร่างกายของเราเท่านั้นนะครับที่ บอกตัวเราได้ดีว่าเราทำได้แค่ไหน เราทำไหวแค่ไหน เราเห็นคนอื่นเขาทำได้ดีแต่ตัวเราทำไมทำไม่ได้อย่างเขาไม่เป็นไรเราค่อยๆทำ ผมเชื่อเลยว่าเราทำได้ ไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เพราะว่า สรีระร่างกายของเรามีเท่ากัน ครบทุกส่วนเท่ากันเราต้องทำได้ ขอให้เราทำขอให้เราอยากจะทำอยากจะเล่น พยายามทำครับไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะประสบความสำเร็จนะครับ อ่าก็ว่ากันไปในแต่ละท่วงท่าลองทำกันดูครับท่าง่ายๆขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ